เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง คุณครับ แต้มหลังที่สองก็เรียบร้อยแล้วอ่า ขออนุญาตเก็บพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็มายามกับดักโมดิฟายของเรา ยี่สิบหลังนะครับ ใช้ไว้ไม้นี่สิบห้าครับ เอื้อนว่าไม้ต้นตาลนี่แล้วพี่น้อง ไม้ต้นตาล สิเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นไม้ หา เก็บแล้วครับ หาเก็บเอา เก็บเศษที่เหลือ ของที่บ้านพี่น้องนะ เศษที่เหลือ เพราะว่าไม้เป็นไม้ ใส่บ่รู้ว่าเท่าใด แล้วพี่น้อง ถือบ่หึ ลั่นพี่น้อง ลั่น ลั่น ยังไง โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนูทองขาว เอา เก็บพี่น้อง เรียนต่อครับพี่น้อง <coughs> ไม้ เป็นไม้ที่ เจ้าใส่เป็น ตัวใดแล้วเป็น เองมีห้อยกัดอยู่ด้วยกัน แต่ว่า มันจะโดนไหมแค่นั้นแหละ มีห้อยกัดอยู่ ใส่ไว้นี่พี่น้อง จะโดนให้เราไหมแค่นั้นเอง ใส่ไว้ตรงนี้เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง คุณครับ แต้มหลังที่สองก็เรียบร้อยแล้วอ่า ขออนุญาตเก็บพี่น้องขออนุญาตเก็บ หลังที่สองก็เหมือนแล้วหลังที่สองเหมือน เบิ่งชัดๆพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งใกล้บ่ได้ ไปลุ้นกันต่อครับ มันก็จะเหลือน้อยๆพี่น้อง หนูน้อยหนูเล็ก เด้งหลังพี่ โอ้ หลังต้นตาลพี่น้อง นี่ก็ เด็ดๆเลยคือกัน แต่ว่ามันจะเด็ด สม ซื้อบ่พี่น้อง ถือบ่ โอ้ยบ่มาครับ บ่มา บ่มาผ่านมาทางนี้เลย ไปลุ้นกันต่อครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ก็คือยังอยู่ที่เก่าอยู่ นี่ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้โห มามาเลยพี่น้อง มีตัวเดียวนั่นบ่ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่หนู นี่ที่เด็ดนี่พี่น้อง ที่เด็ดมันจะเด็ดสมชื่อไหม โอ้โห บ่เอา เอาไปกินแล้วบ่ เอ๊ะ บ่เอาเสย เออ งานปานนี้บ่เอาพี่น้อง สงสัยเพิ่นเอาไปกินแล้ว เพิ่น อ้ายเพิ่นใส่แล้ว สงสัยจะเสร็จเพิ่นแล้วล่ะ เอาหยังครับลุ้นกันต่อครับ หามันยังหลงอยู่น้ำขอบสาพี่น้องเอ้ย
ทีเด็ด
มันจะเด็ดบ่ เพราะว่า ไม้เก่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นใส่จน นั่นละ หยอดเขาทั้งบวงทั้งยิ่ง ทุกรูปแบบ บ่เอาอีหลี พี่น้องเอ้ย เล่นทุกรูปแบบแล้ว มันก็เลยบ่เอา เอามันซ้ำกัน เหลืออยู่ดอกหนู เนาะ แต่มันทันจริง เหลือบ่หลายครับ ไม่เป็นหยัง เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เหลืออีกอยู่สามสี่หลังกะ หลังนี้ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนี่ คิดว่าโดนแท้ๆพี่น้อง นี่ก็โดนครับ โอ้ยบ่เอาเสย บ่เอาเสยพี่น้อง เอ้ยเบิ่งลูกนะ เบิ่งดูมันคือบ่เอา นี่ พุ่นน่ะ ห้อยขุดหากินพุ่นน่ะ จนแปลน บ่เอาเสย แต่ครับมันมันมันอยู่แปลนเนาะ มันอาจจะบ่ กิน อาจจะระแวง อืมบ่เป็นหยังครับไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ยพี่น้อง ลันฟรี่ครับ โอ้ยลัน แต่บ่ถือครับ อืม ลันละตกใจไปเลย หลังอื่นนี่เอาบ่น้อบัดนี้ ได้ลั่นล่ะ เอาไปลุ้นกันต่อหลังนี้ก็เด็ดนี่พี่น้อง ตอนสิเด็ดสมชื่อมันบ่ เท่านั้นล่ะ โอ้โห เด็ดอีหลีพี่น้อง ลั่นฟ้าว โอ้ยลั่นฟ้าวพี่น้อง แสดงว่ามัน เบิ่งดูพุ่นน่ะ อืมมันระแวงคัก หนูนี่นี่ล่ะมันเป็น เนาะ นี่ หนูมันหนูเอ เขาเจ้าใส่แล้วมันก็เลยลั่นฟ้าว แบบนี้แหละพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังครับ ขออนุญาตเก็บครับหลังหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งคือจะ ฟ้าวอีกคือเก่าล่ะ ครับ เพราะว่ามันบ่เป็นตาใส่ปานใด แต่ใส่ทิ้งไว้อีกสิ เฮ้ย บ่เอา หนูมันรู้พี่น้อง ไปรุ่นอีกไม้ที่สองครับ อาจจะเป็นยังไงไม้ทุ่งนาไม้ทุ่งนาคือกันพี่น้อง สิไม้ต้นตาลกับไม้ต้นตาลได้คือกันพี่น้อง ไม้ต้นตาล แต่ว่ามันเป็นไม้ มันอยู่ในหน้าห่างครับ ไม้นี่ก็ เอเล่พี่น้อง ห้อยกัดห้อยหยัง หนู เอเล่ แต่ก็เป็นไม้ที่ เขา ทั้งยิงทั้งใส่ทั้ง อิหยังทุกอย่างคือกัน ทั้งสันตรงสันตอกเอาทุกอย่างแหละพี่น้อง เบิ่งละ <coughs> ไม้ก็ได้ นี่ ห้อยเป็นกองเขา เดี๋ยวเป็นกองเส้น มาลุ้นห้องบัดนี้พี่น้อง หลังแรกใส่ไว้ใส่ หลังแรก หลังแรกใส่ไว้พี่ เบิ่งพี่น้อง อุ้ยพูดนะ พูด จักอยู่บ่อยู่ ห้อยกัดหญ้าอยู่เด้อล่ะ อาจจะอยู่อยู่นี่น้อง อันนี้ถือบ่หั่นล่ะ ใส่ไปนี่ โดนไหม โดนไหมโอ้ย บ่เอา หลังแรกก็ บ่เอาแล้วพี่น้อง <coughs> บ่เอาวะ เอาหยังอยู่นี่แม่ น้อง มันอย่างหลาย บ่ถือเสีย หมดหลายเด้ หลังนี้ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ เดี๋ยวพุ่น บ่ได้ใส่ไว้ปุ๋ยเบิ่งปะ หู หูนี่ หูขุดหากินหูออก โอ้ย ครับครับครับพี่น้อง ร่องรอย ใส่ไว้นี่ โอ้ยบ่เอาอีก นี่บ่เอาพี่น้อง อิหยังวะ สองหลังแล้วเด้นี่ บ่เอาเลย เอา อิหยังครับพี่น้อง ไปดูต่อครับ พี่น้องก็สรุปผลงานกันมานี่ ได้หนูไปสองตัวนะพี่น้อง <laughs> นี่หนูฝึกหน่อยตัวนึง กับหนูทองขาวสองตัวสองแต้ม พี่น้องเอ้ย ไม้มันนี้งามไม้ข้างหลังนี่ คือ คือว่าแหละครับเพราะว่า มันเป็นไม้ที่ เอ่อเขาใส่ ใส่บ่วง ตึงยิงตึงแอว ก็เป็นไม้หญ้าต่ำๆตึงนี่ นี่ครับ ต่ำๆหญ้าให้หน้าอยู่ในหน้ากลางนะ แต่น่าจะเป็นพวกนึงพวกหน่อยมันตีต่ำพี่น้อง <coughs> บ่ฝืน ใจไปสี่หลังบ่ฝืนเต็กหลัง เลย บ่หยังครับพี่น้อง เพราะมันหายากกว่าตรงนี้ ที่ได้นี่แหละ ก็ไปลุ้นกันใน อี พี ต่อไปครับมื้อนี้สวัสดีครับ